สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาดูนะครับช่างใหญ่ของเรานะครับกำลังจะเปลี่ยนใบมีดครับเปลี่ยนหัวจรวดได้นะครับผม ครับ รองทองนะครับ ช่างใหญ่ นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับเปลี่ยนสายพานเส้นนี้แล้วก็เปลี่ยน ใบมีดครับใบคันชักมีด ตัวคันชัก เปลี่ยนใหม่เลยครับ เอาให้แน่นนะ นี่ครับ แล้วเพื่อนๆสนใจนะครับถ้ารถคันไหนที่ตาไฟไม่สว่างนะครับผมลองทำดูนะครับมีพี่เขาแนะนำมานะครับนี่ครับ ผมทำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูให้นะครับ นี่ครับ จะใสอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมลองทำดูครับ เดี๋ยวผมจะบอกตัว อันนี้ให้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้พ่นนะครับ นี่ครับ ที่ยังไม่ได้พ่นนะครับมันจะมัวมัวอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ไปดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ที่พ่นนะครับกับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้พ่นนะครับ แตกต่างกันครับ ของก็ดีครับราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ครับดีกว่าเข้าร้านนะครับ นี่ครับผมจะบอก ใช้ตัวนี้เลยครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับ สั่งซื้อได้ครับ สั่งถ้า ไม่รู้นะครับว่าจะซื้อตรงไหนก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ ช่องของเราได้เลยนะครับผม โอ้ เหมือนซื้อใหม่ครับ ฝั่งนี้ยังเป็นคุณๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองทำข้างนี้อีกนี่ครับมันจะมัวๆครับแต่ไม่รู้ว่า มันเป็นกระจกจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมลองทำแล้วครับนี่ลองใช้แล้ว
เอามาจานมาเอง
นี่ครับ
พูดว่าอยู่เลย ก็ชั่วโมงโมงโล
ใช้ตัวนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนสนใจนะครับเดี๋ยว เข้ามา เอ่อ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เข้ามาคอมเมนต์ได้เลย ถ้าสนใจ สั่งได้ครับ ขวดนี้น่าจะอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมที่ผมสั่งมา ครับ ไม่มีค่าส่งนะครับคือสั่งแล้วได้เลยครับของ พี่ชายเขาลองใช้นะครับผมก็เลยลองถามแกแกก็ว่าโอเคครับใช้ได้สวยครับดีกว่าซื้อใหม่ครับ แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับผมจะรีวิวอีกข้างหนึ่งให้ดูนะครับผม ครับ อันดับแรกนะครับก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับนี่ครับจะมานี่ครับมาขัดก่อนนะครับลูบน้ำขัด ขัดกระดาษทรายให้ ให้หน้าผิวมันนี่ก่อนนะครับ จะมัวๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยขัดไปเลยครับ
เดี๋ยวมาด้วย
นี่ครับ
เดี๋ยวมาด้วย อัพใจหัวเนาะ เออไปเก็บบ้านมา
ถ้าเราขัดได้ดีก็จะเงานะครับถ้าเราขัดไม่ค่อยได้ดีมันก็จะไม่เงา ขัดให้พวกเศษๆที่ฝุ่นผงมันติดมานานๆนะครับดูครับ มันจะออกมาดำๆอย่างนี้ครับ หน้าปัดไฟเรา นี่ครับ ดีกว่าซื้อใหม่ครับโอ้ซื้อใหม่หมดหลายบาทนะครับ ยิ่งไปซื้อกับบริษัทเขานี่ ก็ไม่รู้ราคานะครับผม ว่าจะเท่าไหร่แต่รู้ว่าแพงมากเลยครับ เนี่ย
เออโอ้ย จับไปน้องเลยจ้านเราเนาะเออเราต้องหายตาย
นี่ครับ พอรูปเสร็จแล้วเวลาเราพ่นเราก็ต้องใช้ ของมาติดรอบตรงนี้นะครับปิดไว้ไม่ให้ น้ำยาโดนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสีเราจะเลอะนะครับ ปิดไว้ สนใจนะครับสั่งได้นะครับ ที่ช่องเราเลยนะครับบักโกก Channel นะครับ จัดส่งฟรีนะครับ
เดี๋ยวว่าไง
ส่งทั่วประเทศเลยนะครับส่งทั่วไทย นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ขัดไปล้างน้ำไปครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับก็ขุ่นๆมัวๆอยู่นะครับ ก็เอาผ้ามาเช็ดให้มันแห้งนะครับหลังจากที่แห้งแล้ว ก็เอา กระดาษมาแปะไว้ตรงนี้ครับไม่ให้มัน โดนรอยสีรถเรานะครับแปะไว้อ้อมที่เราจะพ่นใส่กับตาไฟนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาติดตามครับ นี่นะครับสำหรับอตอนที่เราปิดนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับปิดไว้ไม่ให้ ติดรอบตาไฟไม่ให้โดนสีนะครับ เราก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ จะมาดูวิธีการพ่นนะครับพ่นเหมือนพ่นสีรถทั่วไปนะครับ คือฉีดลงไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ สีก็จะเหมือนกับแลกเกอร์เราเนี่ยนะครับ เหมือนเราพ่นแลกเกอร์นี่ครับไว้แค่นี้ครับ พ่นแค่นี้ครับเดี๋ยว ค่อยมาดูอีกนะครับว่า จะ เงาขนาดไหนนะครับ อู้กลิ่นแรงมากเลยครับแสบจมูกมาก เอฟ ซี ที่จะพ่นนะครับ ต้องปิดจมูกด้วยนะครับผมโอ้ กลิ่นแรงครับ ครับ ก็จะเริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ เมื่อกี้ยังมัวๆอยู่เลยนะครับผม ถ้าพ่นใส่แดดๆนะครับ จะดีมากเลยนะครับ ผมว่านะครับ เพราะว่าความร้อนจะช่วยทำให้มันแห้งเร็วนะครับ จะเงาขึ้นกว่าเดิมนะครับเริ่มขึ้นมาแล้วครับ สีเริ่มใสมันฝั่งนู้นนะครับ จากเมื่อกี้ ยังเป็นสีขุ่นๆนะครับ เอฟ ซี ก็เห็นนะครับผม ครับ ก็ติดตามกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้คือยี่ห้ออะไรนะครับ แต่สั่งกับผมได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ใครอยากได้นะครับ สั่งจองได้ครับ ก็ชื่อเขียนชื่อที่อยู่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ โอนตังไปเลยนะครับ กระปุกนี้สองร้อยห้าสิบครับ ครับ แค่นี้เองครับ สองร้อยห้าสิบครับ ดูความชัดเจนครับ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม